ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์ ความมืดมัวกันลูกไกล แต่ ลูกเชื่อพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า พระวรสารในวันนี้พูดถึง การเปรียบเทียบ ที่พระเยซูเจ้าพูดกับฟาริสี ซึ่งพี่น้องก็ทราบว่าฟาริสีก็คือคนที่ได้รับการศึกษามามาก แต่บางที มองสิ่งที่ถูกต้องนั้น ด้วยสายตาของคนที่ ไม่ค่อยจะยอมรับความเป็นจริง เหมือนกับใส่แว่นตาดำและจะเห็นภาพต่างๆนั้นไม่เป็นอย่างที่เป็นจริงนะครับ พระองค์ตรัสว่าเศรษฐีผู้หนึ่งแต่งกายหรูหราด้วยเสื้อผ้า เนื้อดีราคาแพง จัดงานเลี้ยงใหญ่ทุกวัน คนจนผู้หนึ่งชื่อลาซารัสนอนอยู่ที่ประตูบ้านของเศรษฐีผู้นั้น บรรยายพระองค์บรรยายได้สวยนะครับได้ดีเลย เขามีบาดแผลเต็มตัว เขาอยากจะกินเศษอาหารที่ตกจากโต๊ะของเศรษฐีแต่มีสุนัขมาเลียแผลของเขา คงจะแย่งเอาไปด้วย วันหนึ่งคนยากจนผู้นี้ตายพระองค์ตรัส พระองค์เล่านิทานสั้น ขมวดเลยนะครับ ตาย ทูตสวรรค์นำเขาไปอยู่ในอ้อมอกของอับราฮัม เศรษฐีคนนั้นก็ตายอย่างเดียวกันเช่นเดียวกันและถูกฝังไว้ คงจะพิธีรีตองสามวันสี่คืนคงจะมีคนเยอะมีการกินเลี้ยงจะมีเพลงอะไรสารพัดนะครับเศรษฐีซึ่งนั่งซึ่งกำลังอยู่ซึ่งกำลังถูกทรมานในแดนผู้ตายแหงนหน้าขึ้น มองเห็นอับราฮัมแต่ไกล และเห็นลาซารัสอยู่ในอ้อมอกจึงตะโกนว่าท่านพ่ออับราฮัมจงสงสารลูกด้วยกรุณาส่งลาซารัสให้ใช้ปลายนิ้วจุ่มน้ำมาแตะลิ้นให้ลูกสดชื่นขึ้นบ้าง เพราะลูกกำลังทุกข์ทรมานอย่างสาหัสในเปลวแห่งนี้ แล้วก็พระเยซูเจ้าก็เล่าต่อว่าอับราฮัมตอบว่าลูกเอ๋ยจงจำไว้ว่าเมื่อยังมีชีวิตอยู่ได้รับลูกได้รับแต่สิ่งดีๆส่วนลาซารัสได้รับแต่สิ่งเลวๆถ้าพี่น้องอ่านตอนนี้ให้จบ พี่น้องก็จะสรุปได้ว่าที่พระเยซูเจ้าเล่ามาเนี่ย เพื่อให้พวกเรา ได้เข้าใจถึงว่ามี สวรรค์นรก และชีวิตในโลกนี้ก็เป็นการทดสอบ ว่าเราสมควรจะไปสวรรค์หรือไม่ และเมื่อตกนรกแล้วก็ไม่มีโอกาสที่จะข้ามมาสวรรค์ได้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พระเยซูเจ้าอยากจะบอกกับคน สมัยของเราว่านรกมีจริงนะลูก และพวกเราอยากจะไปนรกมันไม่ยากเลย ทำความผิดทำบาปเยอะๆแล้วได้ไปเองแต่ทำความ ดีนั้นนะทำยากอย่างที่เราบอกว่าเดินทางเตียนเวียนลงนรก เดินทางรก วกขึ้นสวรรค์ พี่น้องครับ ใน การที่พระเยซูเจ้า เล่าเรื่อง ยาจกคนยากจนชื่อลาซารัสเนี่ย ก็สามารถที่จะทำให้เรา ได้มาพิจารณาตนเอง เห็นภาพ ความแตกต่างอย่างสิ้นเชิงใช่ไหมครับ ว่าความร่ำรวยเป็นยังไงความยากจนเป็นยังไงสวรรค์เป็นอะไรนรกเป็นอะไรความเมตตาเป็นยังไงและการเฉยๆที่เศรษฐีมีเป็นยังไง แล้วก็การที่ สนใจใยดีใครคนหนึ่ง กับการไม่สนใจเป็นยังไง แล้วเราก็เห็นว่า ความร่ำรวยของโลกนี้มันสิ้นสุดลงยังไง ลาซารัส ไม่ใช่เป็นคนจนเท่านั้นนะครับเพราะในนี้ก็บอกว่าเขาป่วย แล้วก็ ลุกขึ้นด้วยตนเองก็ยาก นับวันเวลาที่จะคืนวิญญาณแก่พระแล้วล่ะ เพราะฉะนั้น เขาถูกวางไว้อยู่ที่ ที่ประตูของบ้านของเศรษฐี ซึ่งทำให้พ่อก็คิดถึงครั้งหนึ่งพ่อไปเยี่ยม ศูนย์โรคเอดส์เนี่ย แถวลำไทรอ่ะ เข้าไปกำลังคุยกับเจ้าหน้าที่เขาอยู่ไม่นานก็มีรถตำรวจ วิ่งเปิดหวอมาแล้วก็ สักพักหนึ่งมาถึงก็มี การเอา แคร่ลงจาก รถ รีบเร่งทุกอย่างรีบเร่งหมดเสร็จเรียบร้อย เมื่อลงมาแล้วก็วางคนป่วยอยู่บนผ้า และจากนั้นก็ไป หนีไปเลย ไอ้พวกคุณพ่อที่อยู่ที่นั่นก็ไม่รู้จะทำยังไงจะถามข่าวคราวอะไรก็ไม่ได้ เพราะเขาถือว่าเนี่ยก็คือ คนที่เขาไม่อยากจะให้มีในสังคมเขาไปพบที่ไหนไม่ทราบแล้วก็มาทิ้งแบบง่ายๆ แล้วบรรดาพระสงฆ์ที่นั่นเขาก็ใจดีเหลือเกินเอามาและอาบน้ำอาบท่าป้อนข้าว แล้วอยู่ได้สองวันก็ตาย ลักษณะเป็น ลาซารัสสมัยใหม่ก็ยังมีอีกไม่น้อยนะครับไม่น้อยเลยทีเดียว นอกนั้นเราก็ยังเห็นหมาหรือสุนัขเนี่ยมาเลียแผลของเขา และไม่ใช่เลียอย่างเดียวนะครับ ยังยังแย่งอาหารคือขนมปังที่หลุดมาจาก ปากของเศรษฐีคือเขาจะต้องเอาขนมปังเนี่ยเช็ดปาก แทนที่จะเป็นผ้าเช็ดปากเพราะสมัยก่อนไม่มีเช็ดเสร็จเรียบร้อยก็โยนลงไป ไอ้คนยาจกคนนี้ก็ จะแย่งหมาแย่งสุนัขก็ไม่ทันนะครับ เนี่ย การที่เศรษฐีกระทำต่อคน ยากจนหรือว่าคนขอทานคนนี้ มัน แสดงออกถึงการดูถูก และความเฉยเมย นะครับหลายครั้งก็บอกความเฉยเมยก็คือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความรัก สามีภรรยาที่เฉยเมยต่อกันเนี้ย ก็คือ การที่ผิดต่อความรักอย่างร้ายแรงใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นว่า ใน ความเมตตากรุณาของพระเป็นเจ้าความยุติธรรมของพระเป็นเจ้า เราก็จะเห็นว่าชีวิตของทั้งสองคนก็จบ แต่ว่าคนหนึ่งไปสวรรค์คนหนึ่งไปนรก อันนี้ พวกเราไม่สงสัยเลยว่าคนที่ พยายามเป็นคนดี แม้เขาจะเป็นคน ไม่ร่ำรวยไม่มีหน้ามีตา แต่งกายไม่สวยงาม แล้วก็คนอื่นไม่ค่อยจะนับหน้าถือตาเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเขา เป็นคนที่อยู่นอกสายตาของพระตรงกันข้ามอาจจะเป็นคนที่พระเจ้ารักมากที่สุด เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราคริสตชนเอง เราจะไม่ มอง ดูคนอื่นว่าเขามีเงินมีทองมีหน้ามีตา แต่เรามองดูคนอื่นว่าเขามีความขัดสนอย่างไรเราช่วยได้แค่ไหน อันนี้ต่างหากที่ทำให้พวกเราเห็นภาพชัด ว่าเราเป็นลูกของพระเป็นเจ้าหรือไม่ คนที่เป็นเศรษฐี ก็สักวันหนึ่งก็ก็จะหมดไป เห็นลำดับเหตุการณ์แต่ละปีก็หนังสือพิมพ์ก็จะลงว่าเศรษฐีในโลกมีกี่คนใครเป็นลำดับหนึ่งลำดับสุดท้ายอะไรทำนองนี้แต่ละคนเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีทั้งนั้น แล้วมาพูดถึงเมืองไทยก็เหมือนกันโอ้มีเศรษฐีเยอะแยะลำดับที่หนึ่งเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ในเวลาเดียวกันพวกเราก็ดูซิว่าคนไทยของเราเนี่ย ต้องกระเสือกกระสนหาเช้ากินค่ำบางคนห้าสิบบาทก็ไม่ได้ด้วยวันหนึ่งหนึ่งเนี่ยแต่บางคนเขากินอาหารมื้อหนึ่งห้าหมื่นบาทก็บอกโอ้ยถูกจังเลย ถ้าห้าหมื่นบาทอย่างเงี้ย ที่จะช่วยใครคนหนึ่งในการให้ สามารถฟื้นฟูชีวิตของตนเองจะไม่ดีหรือครับก็ขอพระเป็นเจ้าประทานพระพรให้พวกเราได้ช่วยคนที่ขัดสน โดยมองเห็นว่าบุคคลเหล่านั้นก็คือ ผู้ที่มาในรูปแบบที่พระเยซูเจ้ากำลังทนทุกข์ทรมานนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์